จะตายได้ยัง อ๋อเจ้ากดกระโดดไม่ทัน <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผม Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันใน Helldivers สอง นั่นเอง ก็ part ที่สองแล้วนะครับ มาเล่นกับเพื่อนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีหุ่นให้ใช้แล้วนะครับสำหรับ patch นี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไง แล้วก็หุ่นน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ก็รับชมให้สนุก Enjoy ครับ ไอ้ยา ลืมดูเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ quest นี้คือ Orbital Scatter Increase นี่คือยังไง กระจายมากขึ้นเหรอ ก็คือไม่แม่นว่างั้น แล้วก็ Call in time นานขึ้นเท่านึง โอ้ my god เอ่อ เคลียร์จุดด้านล่างก่อนดีกว่าไหม แต่ลงลงลงด้านบนตรงนี้
อือฮึ
แล้วก็เอาอะไรไปดี เป็นแมลงเหมือนเดิม เอาไฟไปเผา ต้องอย่างนี้แล้วแหละ แต่ ยู เอ วี มันขยาย อ๋อ ขยายเรดาร์ โอเค เออหรือว่าไปเล่น Arc Tower ทั้งคู่ดิ
อาร์คโทเวอร์นี่ชอบอาร์คมากกว่าลองแล้ว
เหรอ
Allied destroyer has joined squadron.
นี่เล่นไฟดีกว่า
Engaging orbital thrusters.
อู้พอไม่ใช่ quest ป้องกันนี่มากันเพียบเลย
Orbit synchronized.
<laughs>
เควสป้องกันยากสัสเที่ยวได้
ยากจริง ยากจริง นี่ทับแม่งก่อนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ my god
Charger อุ้ยโอ้ป๊อปโอ้ยเลียวแคนนอนหัวแบะ โอ้ย โคตรนานเลย แค่ปืนไฟอันเดียวโคตรนานเลย ระวังระเบิดจ้า เผาแม่งให้หมด เผาให้หมดฮ่า กระสุนเยอะตรงนี้ไม่เป็นไร มาเผา Charger กันเถอะ ตายได้ยังมึง โอ้ยนี่ไงตายได้ยังกู <laughs> โอ้มันเคาะโดนได้ไงเนี่ย โอ้แม่งมีตัว Stalker ด้วย ต้องรีบหารังมันอะทั้งนั้นอะ
มึงแมปเลยแล้วไปพร้อมกู
ไปไปเคลียร์ด้านบนกัน
เรียกหุ่นละ
Stalker มาเร็วมากแสดงว่ารังมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ อุ้ยเหี้ยระเบิด โอ้โห cluster โคตรนาน อ้าวจะโดนกูด้วย <laughs> ดีไม่ตาย
เดี๋ยวเป็น background ให้เอ้ยเดี๋ยวเป็น back หลังให้ background ว่ะ
เป็น background ผมนี่พื้นหลังเลยครับ เฮ้ยแมงมึงอย่ามาบังระเบิดกู ไอ้เวรเอ้ยระเบิดแล้วลูกเดียว เยี่ยม โอเคเก็บ sample หมดละ ตรงนี้ไม่น่ามี เอ่อลงลงล่างลงล่างลงล่าง กลับทางเดิมกลับทางโอ้ไททันเหรอ กูอันนี้เลยนะเต้ย เลเซอร์ ไหวไหมวะนะ งั้นกูห้าร้อยปีก้อนไป ดูเหมือนจะไม่ตาย ยิงอัดปากได้นะเต้ยสองเม็ดอะ
ไม่อยากยิงเพราะงก
เออเออเออ
แต่มันต้องยิงแล้วแหละไม่ตายไม่มีใครยิงบาซูก้าไหม
ไม่มีเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นกับมันเองมา มากูพ่นกอกปาก
โดดกระโดดกระโดดลงมา
ไอ้เฮียแก๊สหมดละ ป๋องแรกมาป๋องสอง
ว่ากูจะฆ่ามันเอง
เต้ยเก็บ จะตายได้ยัง อ๋อเจ้ากดโกโดดไม่ทัน <laughs> มับเขาให้นะไงเพื่อนจัดให้ ศพกูกระเด็นด้วย <laughs> เนี่ยดูว่ามันมาจากทางไหนอ่ะ
เหมือนจะเจอรัง
อ่าใช่เจอแล้วเจอแล้วรีบเคลียร์เลย เคลียร์ก่อนดีกว่ารังมันโคตรแย่แหละ ทำเล่นยาก สวย อันนั้นจุดอันนี้จุด extract ต้องเดินไปอีก หาอยู่ไหนวะ
ระเบิดรังก่อนไหมอะแทนเดี๋ยวมันมาเยอะ
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่นอยู่นู่น
Sending in an eagle.
หวังว่าคลัสเตอร์คงจะพังนะ ถึงเปล่าวะ
Have a taste of democracy.
โอเคพัง อู้ยี่สิบตัว อีเอ็ม มามามา
เยอะจัด
โอ้ยดีนะที่จัดการก่อนอะ อ่ะไป อีกก้อนหนึ่งระวังหุ่นแตกด้วยเต้ย กลัวคัตเตอร์ไปโดนมึง โอ้ยเฮียอย่างเยอะ เยอะเฮียเฮียเอ้า
แทนกูยิงโดนเพื่อน
ใครตาย
มึง มึงช่วยเพื่อนหน่อย
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้
Calling in reinforcements.
ปักเควสตรงไหน
อ้ายวิ่งเลยมาไง พอโดนไอ้นี้ต้อนออกมา เอ้ยเลเซอร์มันลิงอะไรวะน่ะ ออกมาเผาอัดหน้า อัดหน้า เฮ้ย ตายยัง หมดเกลี้ยง
ไปแล้ว
เพื่อนใช้ autocannon ต้องระวังกันนะ จุด quest อยู่ตรงที่มอนอยู่เลยอะ
เออว่ะแป๊บนึง วนไปเคลียร์ลูกให้
ในจุด quest วะ อยู่ด้านล่างนี้นี่หว่า โอ้เจ้าอ้าวอ้าวเออคัตเตอร์โดนปลายเพื่อนเบื่อ <laughs> โดนปลายคลัสเตอร์เพื่อน
ได้ยัง
ได้แล้วเนี่ยรอส่งมา
โหเพียบเลย สามสี่ศูนย์
อืม เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
Engaging terminal. Requesting air support.
รอสแกนแป๊บหนึ่ง ยี่สิบวิจะมีอีเกิลมาช่วย ต้านไว้ ต้านไว้เหลือสามคนก็ต้านไว้
Canister's empty. New canister.
ฟังระเบิดไป ฟังระเบิดไปอีก โอ้โห เอ้ยทำไมคัตเตอร์มาตาม ระวัง หุ่นพังเปล่านะ ไม่พังนะ อ่ะ ปืนแจมอีก เออ ฉันต้องกดปุ่มต่อ คุ้มกันด้วยเต้
Yes sir.
อี สองอ๋อเอ้ยโอ้โหแม่งเฉาะเต็มหลังเลย <laughs> ได้อยากโดนเผาใช่ไหมอืม
หมดแล้ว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 
มันยังไม่ตายเนี่ยไอ้เหี้ยนี้เออตายสักทีเนี่ยสองตัวนี้ยังไม่ตายอืม โอเครอรอ
เพื่อนขี่หุ่นมาช่วย
Engaging terminal.
เรียบร้อยรอ
New canister.
โอเค จะแวะเคลียร์รังก่อนไหมหรือว่าไปเลยถ้าไปเลยก็ไปปิงส้ม
Northwest. Far.
จัดการเลยกัปตัน
เจออะไรเจอไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดมีอะไรบ้าง ไม่รู้ มีรังแมลงไอเวน ได้กูเผาเลยแล้วกัน ไม่ต้องกินมันแล้วข้าวโพงข้าวโพดเนี่ย กูเผาเลยแล้วกันมีอีกไหม เพื่อนเคลียร์รังให้เพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่หลักเถอะ ยิงกี่เม็ดกว่าจะตาย
เฮ้ยเฮฟวี่เฮฟวี่
Heavy. Northwest. On my position.
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เอามาชนหุ่น
ตายยังยังแกล้งมันแกล้งล้มมันแกล้งล้มระวังไฟไหม้
Canister's empty.
วาย
Mag's empty.
เฮ้ยมึงยังไม่โอ้ย ยังไม่ตายเว้ย เออตายสนิทยังสนิทแล้วนะ
หุ่นไฟไหม้
หุ่นไฟไหม้
กูไม่อยู่แล้ว
ไปไปรีบไปก่อน เหมือนเราวิ่งมาหารังเฮ้งั้นเคลียร์รังก่อน เอาไปห้าร้อยอีกก้อนหนึ่ง
รอบนี้ทำ quest หลักก่อนได้ปะรอบหน้าเดี๋ยวค่อยทำ
ได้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 
quest รอง
ตะกี้นี้ แค่เดินมาเจอพอดี เต้ยระวังเต้ย เต้ยระวังลูกใหญ่ <laughs> เอาไปรีบเก็บ เป็นลังใหญ่ซะด้วย ว้ายโดนชนกระแทกไกลชิบหายเลยอ่ะ
Injury? What injury?
อ๋อโอเค
ทำไมมันช้าอะ
น่าจะเริ่มปิงแล้วแหละคนเริ่มเยอะ
Fire in the hole!
โอ้ยอย่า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 
เออ sample กูเยอะมาเก็บหน่อย สามสองหกอ่ะ
ฝั่งไหนวะ โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว เก็บไม่ขึ้น เก็บไม่ขึ้นเต้ย
ไปหาเจอ
เริ่มเริ่มดีเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาไป quest เลยแล้วกันไปอยู่ใกล้ๆ
อย่าลืมเรียกข่อย
เรียกแล้วนะเมื่อกี้นี้ อย่าบอกนะบั๊กอีกแล้วนะ
อย่าบอกนะปักอีกแล้ว อะไรมึงทำได้
Reinforcing!
เออบั๊ก
โอเคสามคนทำได้ชิว
เชี่ยเราเสียกองกำลังไปหนึ่งคน บั๊กกี้เง่าจัดเลย ไอ้เหี้ยมึงปล่อยฟีโรโมนมาอีก ไปแล้ว ไอ้ยาตัวใหญ่มา ไป orbital อันสุดท้าย เอ้าโดนกูด้วยโอ้โห drop อย่างเยอะ โอ้ยเฮีย วุ่นวายจัดเลยตัวใหญ่สี่ห้าตัว อ้าตัวแตกไปให้หมดเจ็ดเป็ด
Ready to liberate.
เอ้าแล้วทำไมไม่ถือปืน
ๆเฮ้ยก็บั๊กเนี่ยบั๊กกันหมดเลย
โอ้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 ปืนหลักไม่มีคืออะไร ลงมาแบบไม่มีปืนหลัก
มึงก็
what the fuck
เออนี่กูก็บั๊ก
เออ
บั๊กอีกแล้วออกไปแป๊บ
โอ้ตายตาย
ทุกการอัพแพดมีบั๊กเสมอแต่นี่ก็เยอะไปเพื่อน
เออไม่ต้องเก็บปืนเก่ามาใช้
Ah! Requesting air support.
ไอตัวเล็ก ยิงแล้วสโลว์ได้ด้วยแม่งไม่ชอบโอ้ พ่นมาโดนกูเฉยเลยโอ้ ตายตายตาย บักอีกแล้วบักอีกแล้ว บักอะไรเยอะแยะ
Calling down a support weapon.
เรากดชุบอีกทีนะ
Calling in
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ไม่เห็นได้เลยจ้าด่า
เนี่ยลงมาแล้ว
เฮ้ยได้แล้วลงมาแล้วลงแบบลงแบบบักบัก
บอกแล้ว
Heavy.
โอ้จารานิโม
Northwest.
ปุ้ม
ไม่โดน
เอ้าโดนนี่
เอ้าโดนดุควัน
Bug tunnel breach.
เราหลุดไปไกลมากเลยเนี่ย วิ่งกลับมาโคตรไกลเลย
สภาพ เอ่อไปไหนดีตอนนี้
ไม่รู้ตอนนี้กูติดตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เออไปทำงั้นแหละไปส้ม
ปักหัวมัน เออตัวอย่าตายสักทีโอ้ โอ้ย
อ่ะ แทนกูติดบั๊ก
Have a taste of democracy.
<laughs> บั๊กเดียวแสะ
บักอะไร
บั๊กติดกับสิ่งก่อสร้าง
อ๋อ ต้องให้เพื่อนพังให้อ่ะ ออกเลยอ่ะ
Rare sample acquired.
อ่ะใครออก
<laughs>
ฮัลโหล
เออ
Somebody help me
ไม่รู้ โอ้ย โอ้ยแล้วมึงมาปล่อยอะไรตรงนี้กูจะทำ
กูจะตาย
quest ไอ้เหี้ยเอ้
อย่า
ย
เรียกกูด้วยกูฆ่าตัวตายแล้ว
เออกูเห็นมึงออกแล้วเออ
เอาเชี่ยเฮ้ยสิ
ใช่คือมึงหลุดไปแล้วเว้ย
มันพังพินาศมากเลย
ใช่โคตรพังเลยอ่ะเออ
<laughs> มึงลงคลิปไปเลย
<laughs>
แมตช์แห่งความพังพินาศ
เหนื่อยใจเย้ย ลงแน่ ไม่ต้องห่วง
Point me to the enemy.
เดี๋ยวจะตัดยังไงดูก่อน โอ้สวัสดีเพื่อน เอา
Reinforcing.
เอาเชี่ย อ้าวนั่นไงกูว่าแล้ว กูหลุดด้วยเลยไอสัตว์ทีนี้
เรียบร้อยโรงเรียนจีนพินาศออก
แคช แคชเลยทีเดียวนะจ๊ะหลุดไปเลย เฮ้ย ไอ้หำเอ้ยย่า
Allied destroyer has joined squadron.
ทุลักทุเล
สภาพดูไม่ได้เลยเพื่อนเลิฟ
เออ เวท ล่มเละ
ทุลักทุเลทุเรียนเงาะลำไย เละเทะ ไม่ใช่ quest อย่างเดียวนะตัวเกมด้วยเนี่ยหลุดไม่เป็นท่าเลยเนี่ย
The siege upon managed democracy continues.
หรือว่า quest นี้ เราเปลี่ยนก่อนดีวะไม่ดิในเมื่อเรารู้โครงสร้าง
Rally to her defense.
map แล้วก็ควรเล่นให้จบดีกว่าเนาะ เออ
ได้
Mission coordinates locked.
ไป quest เดิมเนี่ยแหละ
Hellpods primed.
พร้อมยัง โอเค ล่าสุดเราลงด้านบนใช่ไหม
อือฮึ
ลง ลงตรงไหนดี
ดี
ด้านบนตะกี้นี้โอเคเปล่า
<laughs> ลอง ก็ได้นะถ้ามันไม่แหลกมั่วตัวได้อยู่แต่ลงอ่ะนัวแน่ต้องยัดสตาร์ทเจมก่อนอ่ะ
เออ แล้วล่าสุดที่เล่นคือไอ้ลังสโต๊กมาอยู่ที่ปิงใช่ปะที่ปิงกูเนี่ย
จำไม่ได้วุ้ย
อยู่แถวๆนี้ไหม
ไม่รู้จังหวะมั่ว
คือ คืออยากจะจัดการตั้งแต่แรกเลยอ่ะจะได้ตัดปัญหาไอ้ตัว Stalker เพราะตัว Stalker มันทำเราดีดไปไกลมากอ่ะ
ไม่ อืม น่าจะแถวๆนั้นแหละแทนลองลงไปก่อน
ไปลุย ไม่มีอะไรมาก ก็แค่เอาไฟ <laughs> เอามันเดิมไป โอ้โห โหลดนานขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ
ช้าแต่ชัวร์ก็ยังโอเคแล้ววะ
ขอให้มันได้เหอะ
อือฮึ
<laughs> อ่าเห็นแล้วต้นสปอร์
เออ
มันหน้ากูทับแม่งก่อนเลย
All the galaxy looks to you for salvation. Let nothing stand in the way of liberty.
เอ้ย ไอ้แมลงหัว
ใกล้ๆเลยแทนออกไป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 
ซวยนี่แม่ง ไปเลยไปเลยไปเลยออกถอยก่อนถอยก่อน Smoke smoke
Calling down a support weapon. Requesting advanced weaponry.
เหี้ยไททันมาแล้ว
ตัวใหญ่
Orbital inbound.
เลเซอร์แม่งเลย เอ้ยระวังระวังป้อมแตก
ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ยสองตัวนี่หว่า <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่หุ่นมึงเอาโอเคโอเคได้อยู่ทั้งนั้นทำไมมันยืดอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมโพลีกอนมันยืดอย่างนั้นน่ะ เผาซ้ำด้วยเอามึงมา
เอาเอาค้างเอาเอาเอา
เอาเอาเอา <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ดีช้อปปี้ return to civilize
อะไร เชี่ยอะไรวะ
ไม่ได้เล่นเป็นสุขเลย
<laughs> โอ้ยตายตายตาย เออตอนนี้มอนก็ค้างไปหมดเลยเต้ยเอ้ย
อ๋อเพื่อนก็หลุด
หลุดกันหมดไอ้เอ้ย เอาเข้าไป แล้วกูคนเดียวในในด่านคืออะไร โอ้ my god
กำลังลงไปจากยาน
จ้า
อยู่ในกระสุนเฮลไดที่เดิน ทางนานมาก
Sending in an eagle.
ฉันเห็นแล้วจ้า
โอ้ย
อ๋อ
เอ๊ะนี่มันกลางวงนี่หว่า
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย
พอดีว่าเคลียร์ เคลียร์นี้ไป
ไป
ต้นสปอร์ ว้าว เอ๊ะ ทำไมมันโผล่มาด้านหลังกูวะเนี่ย
How'd you like the taste of freedom? Canister's empty.
อาการเป็นไงเต้ย ดีขึ้นไหม
ได้อยู่ได้อยู่ดีขึ้น
ได้อยู่นะ ใส่คลัสเตอร์
Requesting air support.
ต้นสปอร์ระเบิดแล้วใช่ไหม
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
That's called democracy.
ลังลังโต๊กอยู่ในลังโต๊กลังโต๊ก
Bug outpost.
น่าตรงนี้แหละ มั้ง
Sending in an eagle.
นั่นน่ะ
Reload.
ระวังคลัสเตอร์คลัสเตอร์ระวังเต้ย
ทำไมกูไม่เห็นคัตเตอร์ อยู่ไหนอะ
For prosperity.
ทำไมไม่เห็นทำไมไม่เห็นเพราะมึงหลุดไปอีกแล้ว เหี้ยอะไรเนี่ย
เจริญพร
เจริญพร ว่าให้มึงเป็นหัวดีกว่าไหมเนี่ย
เออ เอาลองดูกูออกแล้วไม่ไหวแล้ว
ได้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  ฮ่า
In coordinates locked.
โอ้เจ็บหัว
Allied destroyer has joined engaging orbital thrusters.
เหี้ยอะไรเนี่ย เล่นไม่จบสัก quest สักทีเนี่ย อ่ะประตูเปิดแล้วก็ปิดก่อนที่ตัวกูจะออก
Orbit synchronized.
<laughs> โอ้ย เอากดหน้าเมนูไม่ขึ้น อ่าทำไมกู <laughs> ทำไมมึงเดินอย่างนั้นวะเนี่ย โอ้ยปิ้งโอ้ยปิ้ง <laughs> จะรอดหรือจะล่วงไป ลงบ่อกันเถอะ
เอ่อ
Helldivers to Hellpods.
นี้เลยแล้วกัน
Repeat. Helldivers to Hellpods.
อ่ะแล้วลง Hellpod แล้ว ทำไมฉัน delay อย่างนี้ล่ะ
อย่าบอกนะว่า
<laughs>
Allied destroyer has joined squadron.
โอ้กดใน map ไม่ได้ด้วยวู้ฮู้
เจ๊งเจ๊งไปหมด <laughs> อ่ะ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 มั่วมั่วไปหมดอ่ะมั่วมั่วมั่วไปหมดแล้วอ่ะ
เอาออกมาออกมาออกมา ออกมาต้อนรับเพื่อนกัน
Hellpod launch suspended. Allied destroyer has joined squadron.
อ่ะอ่ะอ่ะตัวตัวติดฝากูออกไม่ได้ตัวติดฝา <laughs> ตัวกูติดฝาเต้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ว่าเป็นที่กูแล้วแหละ
quest bug ต้องไป request ใหม่
โอเคอ่ะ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 กูกูบั๊กทุกอย่างเลยตอนนี้ <laughs> จอจอบั๊กที่ Hellport อ่ะ โอ้ยสภาพ
อืมทำไม
จอ
Hellpod launch suspended.
จอกูมันบั๊กอยู่ตอนนี้ ดูดิมันจะหายบั๊กไหมถ้าลงบ่อไหม ไม่ได้เข้าโต๊ะไม่ได้เข้าโต๊ะส่งวิถีเฮ้ย <laughs> ว่าเป็นที่กูแล้วแหละ
Mission preparation aborted.
เต้ย
เออ กูติดบั๊ก
บั๊กทุกอย่างเลยแล้วตัวกูหายไปไหนเนี่ยเปิดฝาเรียบร้อยเนี่ยตัวกูหาย
Engaging orbital thrusters.
<laughs> โอ้ย ว่ากูจบคลิปไปเท่านี้ดีกว่าไหมเนี่ย
Orbit synchronized.
เออแทนอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็บั๊กกูกดเริ่ม
เฮ้ยกูโดนดีบกลับยานแล้วเรียบร้อย
ไม่เชื่อว่าจะแทน
ว่าคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่านะ <laughs> อัปเดตมาพร้อมกับบั๊กอันยิ่งใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ ประชาธิปไตยอันยิ่งใหญ่
ว่าเราไปนาฬกายังดีกว่าแทนนะ
<laughs> ไปเหอะ
เอ้า เออ
<laughs> ไปเต้ยบอกปิดคลิปทีดิ
เออ ประชาธิปไตยล่มครับ
<laughs> เจอกันคลิปหน้า
ไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เล่นสักนิดนะ